สวัสดีค่ะ พวกเรา DEKPAII บาย เบล วันนี้ก็ได้พาไปท่องเที่ยวที่ฐานทัพเรือสัตหีบ ไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรให้พวกเราได้เที่ยวเล่นกันบ้าง
ค่ะ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย อยู่ที่บนเรือจังหวัดชลบุรี อยู่ที่สัตหีบค่ะ
ได้เล่นหนูได้เล่นหนูได้เลย
สนุกไหมคะ
สนุก
ไหนพาไปเดินด้านหลังเรือหน่อยสิ
วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจอากาศดีดีให้พวกเราได้มาเที่ยวทะเลกันค่ะ
ฝั่งนี้มีเต่าเยอะ
เหรอใส่หมวกนะตัวเองน่ะไม่รู้มีหลุมเนาะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ
จังหวัด
ชลบุรีค่ะ
จะพาไปเที่ยวค่ะ
โอเคค่ะ
และที่นี่นะคะก็คือ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับเต่าทะเลค่ะ
อันนี้น้ำทะเลค่ะพ่อ
ซึ่งตรงที่พวกเรายืนอยู่นี้นะคะ เรียกว่าอควาเรียมภายในอาคารแสดงเต่าทะเลค่ะ
นี้เขาบอกว่ามันคือน้ำทะเลนะคะ
อาจารย์เอาฝากย่าก่อนนะ
พ่อฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ไม่สิ
สำหรับเต่าทะเลนะครับ จะหายใจทางปอดเหมือนมนุษย์เรานะครับ ขึ้นมาหายใจหนึ่งครั้งอยู่ในน้ำได้หนึ่ง
ไม่อยากได้สะพานนั่นฝั่งนี้ อะไรอ่ะ
เต่าหนีเด็ก
ตานี่ นี่ไงเขาโผล่หน้าขึ้นมาแล้ว เบา
อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมข้างในก่อนก็ได้ครับ
นั่นไง นั่นไงนั่นไง
โรงอนุบาลเต่าจะอยู่ข้างใน
โรงอนุบาลเต่าทะเล
เต่าทะเลกองทัพ
พาไปเที่ยวดูเต่าเลยค่ะ
ไป
ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงโรงอนุบาลเต่าทะเลแล้วนะคะ ซึ่งจะมีเต่าตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง1ปี แต่ละบ่อจะมีอายุและพันธุ์ไม่เหมือนกันค่ะ และ
อันนี้
ข้อห้ามของการเข้ามาดูเต่าในที่นี้นะคะ
คือ
ก็คือการห้ามจับเต่า เพราะมือเราอาจจะทำให้เต่าเป็นโรคได้นะคะ
กันเขากระโดดนะ เพราะว่าเขาต้องว่ายใน
สำหรับการเข้าชมนะคะที่นี่สามารถมาท่องเที่ยวได้ทุกวันเลย ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 4 โมงครึ่ง นะคะไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยค่ะ
ก้าน 9 ถึง 12 เดือนใช่ไหม ไหนเพื่อนเจ๋ง โอ้ยแม่แน่ อันนี้เป็นกี่เดือนแล้วคะลูก9 ถึง 12 เดือน เข้าไหม พี่เจ๋งเต่ามีกี่ขา
สี่ค่ะสี่ค่ะ
เต่ามีกี่ขา
สี่ค่ะ
สี่ตีนเดินมามันทำหัว
โอ้โห
กี่ผุกกี่โผนะมีกี่หัวเต่ามีกี่หัว
หนึ่งหัว จากบ่อนี้
ใช่ใช่
แล้วก็อยู่ตรงนี้
ตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ
แล้วมันไม่อึดอัดเหรอ
มันจะอึดอัดละลูกแต่เขาล้างขัดบ่อก่อนเดี๋ยวเขาก็ได้กลับอยู่ที่เดิม
ใหญ่มาก ใหญ่มาก แต่บ่อนี้
เขารอขัดบ่อเขารอขัดบ่อ
มาถึงแล้วค่ะ ร้านค้าสมาคมภริยาทหารเรือ และร้านจำหน่ายของที่ระลึกค่ะ
น่ารักไหมคะน้องไม้
น่ารักค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
และตอนนี้พวกเราก็ได้มาวิ่งเล่นกันที่อ่าวดงตาลค่ะ ซึ่งเป็นชายหาดที่อยู่ในพื้นที่ของกองเรือยุทธการฐานทัพเรือสัตหีบนั่นเอง วันนี้พวกเรา DEKPAII บาย เบ ต้องขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ แล้ววันหน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ
And what is any life if not for the sake?